อ่ะ Sun Sand Cactus สวัสดีนะครับ ก็หลังจากที่เราได้ทำการ graft ตัวแคคตัสไปเมื่อประมาณสองสัปดาห์ก่อนครับ ทีเนี้ยวันนี้เราจะมาลองดูกันว่าอ่าที่เรา graft ไปนะครับ มันจะติดสักกี่ต้นนะครับผม ก็ถ้าเกิดว่าใครอยากดูเรื่องเรื่องวิธีการ graft นะครับ ก็สามารถกดดูตามลิงก์ที่จะขึ้นนี้ต่อไปได้นะครับ อ่ะ โอเค อันนี้เดี๋ยวขึ้นไว้ให้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่าที่เราทำไปทั้งหมดสิบหกต้นเมื่อสองสัปดาห์ก่อนเนี่ย ตอนนี้ติดกี่ต้นนะครับ โอเค เริ่มครับ อันนี้นะครับก็แกะแล้วล่ะ แกะมาก่อนหน้านี้ละลืมถ่ายนะครับผม ก็ถ้าเกิดว่าดูตรงนี้เราก็จะเห็นว่าเนี่ยมันติดกันสนิทดีแล้วนะครับ ก็ต่อไปก็ลุ้นว่าเขาจะโตต่อไปหรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดไม่โตก็เดี๋ยว มันอาจจะเน่านะครับ แล้วก็เดี๋ยวลองดูว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวจะถ่ายดูต่อไปนะครับ เนี่ยครับ ก็ติดดีนะครับ อันนี้ค่อนข้างจะสวยด้วยหน่อนี้ นะครับ ไม่รู้ว่ากล้องจะเห็นขนาดไหนนะครับ แต่ว่าค่อนข้างจะชอบหน่อนี้มากนะครับ ดูนี่ครับ สวยมากเลย หน่อนี้สวย สวยสุดๆนะครับ อันนี้ไปซื้อมาในงาน อ่า Cactus and Succulent ครั้งแฟร์ครั้งที่สิบเจ็ดนะครับ ที่เราเคยเรามีคลิปอยู่ด้วยนะ ว่าเราไปเดิน เดินเล่นที่งานมา แล้วเราก็ไปได้ไปออกบูธที่นั่นด้วยเป็นครั้งแรกสนุกมากครับ ไปได้มาในงานครับ ได้มาเป็นต้นใหญ่นะ แต่อันนี้เอาหน่อเขามาทำต่อ หน่อเต็มต้นเลยตอนที่ได้มา ต้นนี้ครับ มีแนวว่า ไม่รู้ว่าน้องจะรอดหรือเปล่า ค่อนข้างจะนิ่มนะครับ แต่ว่าก็ต้องลองดูต่อไป หลังจากที่เราแกะตัวสกอตเทปออกนะครับ ก็ นี่ครับ ได้ตามนี้นะครับ ก็ทั้งหมด สิบหก ต้นของเรานะครับ ก็ยังติดทั้งหมดนะครับ ยังไม่มีตัวไหนหลุดออกมาหรือว่าเน่าไปตอนที่เรา กำลังติดตัวที่เป็นสกอตเทปไว้อยู่นะครับ ยังติดดีอยู่นะครับ ต้นเลย แต่ก็ต้องมีต้นที่ต้องเอามาลุ้นกันอยู่ว่า จะรอดไม่รอดอยู่สองต้นนะครับ ก็ ต้นนี้ครับ ถ้าเกิดว่าดูดี <laughs> ดูค่อนข้างแห้งนะครับ ก็ต้องลุ้นกันครับ โอ้แสง นี่ดูต้นนี้ครับ สวย ต้นนี้ก็สวยนะ นี่ก็สิบหกต้นของเรานะครับก็ ประมาณนี้ครับวันนี้ ก็ถ้ายังไงก็ ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ นี่ก็สิบหกต้นของเรานะครับก็ ประมาณนี้ครับวันนี้ ก็ถ้ายังไงก็ ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ